สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจะมาเม้าท์มอยเรื่องที่พักก่อนที่จะไปปีนเขา Drei Zinnen นะคะ จากที่พักไปปีนเขาก็คงจะประมาณช่วง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เราก็จะขับรถไป แต่วันที่ป้ามาถึงเนี่ยยังไม่ได้ไปปีนเขาทันทีนะคะ ก็ขับรถเล่นๆมาไม่น่าจะเกิน สิบ กิโลเมตร มาเจอเมืองเมืองนี้ค่ะ เรียกว่าเมือง Innichen นะคะ เป็นอีกเมืองเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขาเลยนะคะ น่ารักมากๆ ถ้าหากเราจะเทียบกันก็คงจะประมาณเมืองปายของบ้านเรานะคะ เมืองนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าจะเป็นที่สถานที่ฝังศพของทหารที่ไปเสียชีวิตเมื่อสงครามโลกเขาอะนะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากเดินวนดูวิวรอบธรรมชาติ และโบสถ์ที่ป้าไปเยี่ยมชม อันนึงก็จะเป็นสุสาน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นโบสถ์ประจำเมือง ซึ่งไม่วันนั้นที่ไปถึงไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ โบสถ์ปิดค่ะ ตัวป้าเองก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าปิดเพราะโควิด หรือว่าปิดประจำวันนะคะ เพราะรายละเอียดด้านนอกจะเป็นภาษาอิตาลี อ่านไม่ออกอะค่ะ ขอโทษทีนะคะ ก่อนที่จะไปเจอกิจกรรมหนักๆพรุ่งนี้ วันนี้เราก็เดินรอบเมืองหนึ่งรอบ แล้วก็หาอาหารอร่อยๆทาน พร้อมทั้งซื้อของกลับไปทำทานที่อพาร์ตเมนต์นะคะ อ๋อลืมออกไปค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่พักป้าจะมีครัวเล็กๆด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้าพกมาม่ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่อดแน่นอนค่ะ เรามาเดินชมวิวกันนะคะ ระหว่างที่ป้าเดินชมวิวทิวทัศน์แล้วก็หาอาหารอร่อยๆทาน ให้ความรู้สึกว่าที่นี่จะมีร้านอาหารและผับเล็กๆไว้สำหรับนักท่องเที่ยวดื่มกินเยอะมากนะคะ ถ้าไม่โดนพิษของเจ้าโควิดที่นี่คงจะคึกคืนหรือคึกคักน่าดูเลยนะคะ เพราะว่าอิตาลีนี่ช่วงนั้นที่น้องโควิดมาถึงน่ะ โดนอ่วมจริงๆ คนเสียชีวิตมากมายเลยนะคะบางคนก็ยังไม่กล้าที่จะมาเที่ยวแถบๆนี้นะคะ แต่ช่วงที่ป้ามาไว้ใจได้นะคะ เช็คดูแล้วค่ะ สถานที่ไหนมียอดน้องโควิดพุ่งสูง ป้ากับลุงตินตินก็ขับรถไปที่อื่น นี่แหละค่ะความดีงามของการที่ขับรถมาเอง เที่ยวไปบ่นไปเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยเปื่อยนะคะ โรงแรมก็จองวันต่อวันเลยทีเดียว เป็นทริปหนึ่งที่จองโรงแรมฉุกละหุกมาก แล้วก็ไม่ต้อง plan นานเหมือนกับทุกๆครั้ง หากว่าเราไม่ต้องแพ็คกระเป๋าบ่อยๆ มันก็คงจะดีเหมือนกันนะคะ เพราะการเก็บเสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าออกจากกระเป๋านี่เป็นงานหนึ่งที่ป้าไม่ชอบที่สุดเลยนะคะ รู้ไหมคะ จะบอกให้ เพื่อนๆชอบกันไหมคะ เวลาไปเที่ยวป้าจะหลันลามาก แต่เวลาเก็บกระเป๋าหรือเก็บเสื้อผ้ารื้อออกมาเพื่อทำการซักรีดเนี่ย เป็นสิเป็นงานที่ป้าไม่ชอบที่สุดเลย ใครเป็นเหมือนป้ามั่งยกมือขึ้น อ่ะ ถึงไม่เป็นเหมือนป้าเราก็ยังเที่ยวกันต่อได้นะคะ ว่าแล้วเรามาเดินดูเมืองกันต่อนะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาชมสุสานของเมืองนะคะ เรียกได้ว่าไม่น่ากลัวเลยสำหรับป้า สุสานในต่างประเทศจะจัดไว้สวยงามมาก เราเข้าไปด้วยความเคารพนะคะ ไม่ส่งเสียงดังจ้า มาค่ะ
Where they die. In Russia, in Spain.
Only Russia and Spain
In here, in Austria. Look at photo.
อ๋อ
In Finland, in Russia.
ใช้เวลาเดินอยู่ในสุสานไม่นานนัก ท้องป้าก็ร้องจอกจอกจอกได้เวลาอาหารเย็นพอดี ลุงและป้าก็เลยไปนั่งทานร้านอาหารในตัวหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ อิ่มหนำสำราญกันดีแล้วก็ได้เวลาขับรถกลับที่พักกัน เพื่อออมแรงไว้เดินกันพรุ่งนี้ ไว้วันหลังป้าจะมาเที่ยวใหม่นะคะ Innichen ส่วนเพื่อนๆที่ชอบคลิปที่ป้านำเสนอ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ท่องโลกกว้างกับ Panok ซ่าพาซิ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน